สวัสดีครับ ไป ลุยเลย ต่อ อันนี้อ่านแล้ว ข้าม
それでも
ถึงอย่างนั้นก็ยังห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบ
まだ完璧とは言えないよ。まったく、
ถ้าคิดมากตั้งแต่อายุแค่นี้
子供の頃から難しく考えてたら
พอแก่ตัวไป
この先大変だよ。
จะยังเหลืออะไรให้คิดอีก
それより今は
ต่างคนแค่
決め手の一票を特定しないと。
คะแนนเดียวแบบนี้ ต่างกันแค่คะแนนเดียวแบบนี้
誰だと思う？
การหาว่าใครเป็นคนโหวตยังน่าสนใจกว่าอีก พวกเธอคิดว่าใคร
先に言っておくけど、
บอกไว้ก่อนนะว่า
私とヘリアはレイラに入れたよ。
ฉันกับลิเลียโหวตให้ เอ่อใครไม่รู้
センスがない奴らと一緒にしないで。
อ่านไม่ออก และยังคิดด้วยว่าคนที่ไม่โหวตให้เธอเป็นคนไร้รสนิยม
私は別に他の人のセンスに疑わないけど、
ฉันไม่คิด ว่าการโหวตให้คนอื่นเป็นเรื่องที่ผิด
レイラに票を入れたのは
ฉันโหวตให้ด้วยเหตุผลง่ายๆใครๆก็เห็น
その努力感動したから。あの模型を見れば
ว่าเธอทุ่มเทกับโมเดลอันนี้มากแค่ไหน
誰だってわかるよ。
じゃあ、
แล้วเธอล่ะ
あなたはセリンのことも応援したかったけど、
ก่อนหน้านี้พระเจ้าได้รับรางวัลไปแล้ว
彼女は優勝したことがあるみたい。
ครั้งนี้ฉัน ก็เลยโหวตให้เธอ
だからありがとう。
ขอบใจนะ ฉันคิดว่าฉันรู้
決め手の一票の持ち主が誰だったのか
รู้แล้วว่าคนที่ลงคะแนน ชี้ขาดเป็นใคร
わかったら、
งั้นก็พูดชื่อคนคนนั้นออกมาดังๆ
大きな声でその名前を言ってごらん。
ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้สั่งสอน
この大魔王様、私だよ。
ตัวฉันเอง
ハクトの写真のセナディアが
พระเจ้าในรูปถ่าย
楽しそうに笑ってたから。
ยิ้มอย่างมีความสุข ฉันชอบเวลาที่ได้เห็นรอยยิ้มของพระเจ้า
私。
これじゃあ
ดูเหมือนมีคนกำลัง
懲らしめるべき相手は他にいるみたいだね。
จะโดนสั่งสอนอย่างหนักว่าไหมกุลลี
コラリー。
そんなことより、
จะโหวต จะหนึ่งโหวต
さんびゃくななじゅうよにんもの人たちが
หรือสองโหวตก็ไม่สำคัญ
レイラの模型を認めてくれたんだよ。
ที่สำคัญคือโมเดลของเธอมีชื่อ
今夜はお祝いとして
มีคนชื่นชมถึง
久しぶりにパーティーを開こう。
สามร้อยเจ็ดสิบสี่ คน คืนนี้เรามาจัดปาร์ตี้ที่ไม่ได้จัดมานานดีกว่า
それから一番元気な姿で
มีเพียงวิธีนี้ถึงจะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์
明日っていう特別な日に
สำหรับการปลูกต้นกล้าในวันที่พิเศษที่สุด
あの苗木を植えるの。
ซึ่งก็คือพรุ่งนี้
うん。
อืม
みんなもどう？
พวกเธอจะมาไหม
うちはちょっと狭いけど、
บ้านฉันถึงจะเล็กแค่ไหนเอ๊ะ
この人数なら余裕だよ。
บ้านฉันถึงจะเล็กแต่ก็ใหญ่นะ
神様が住んでる家って
ฉันอยากเห็นว่า
確かに気になるかも。
บ้านของพระเจ้าที่ทั้งใหญ่และเล็กเป็นยังไง
案外普段見てる
ไม่แน่อาจคล้ายกับที่ฉันเคยเห็นมาก็ได้
変わらないのかな。
これは
ตอนที่เจ็ด
セナのことをよく知るチャンスだね。
ที่ฉันชอบที่สุดกำลังจะฉายแล้ว
もちろん私も行くよ。
ฉันไม่พลาดแน่ ถ้ามีตอนที่แปด
意外な展開が待ってるかもしれないし。
ก็ ยิ่งจะดี ก็ยิ่งดี
あとは
ตอนนี้เหลือแค่เธอแล้ว
夢追い人の返事次第だね。
そういえば
ตอนที่เอ่อ
レイラがステージに上がった時、
กล่าวสุนทรพจน์
神様の家を見てみたいって
บนเวที บอกเราว่าอยากเห็นบ้านปัจจุบันของพระเจ้า
夢追い人が言ってたの。手ぶらじゃ失礼だねって話もしたっけ。
แต่ก็รู้สึกว่าการไปมือเปล่าไม่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่
せっかく誘われたんだし、
ในเมื่อพระเจ้าเป็นคนเชิญเอง
こっそり手土産を準備する必要もないよね。
เธอก็ไม่จำเป็นต้องแอบเตรียมของฝากหรอก
夢追い人はブースの方に行って
ไปบูธที่เธออยากไปเถอะดูสิ
買いたいものを買ってきて。
เขายังไม่ไปไหนเลย
ほら、展示会が
โคลีเบ๊ปากไปทางอาจหมอก
やっぱり
อย่างที่คิดไว้เลย
二人も気づいてたんだね。
พวกเธอก็สังเกตเห็นเหมือนกันสินะ
みんなちょっと待ってて。
รอเดี๋ยวนะ ฉันจะรีบกลับมา
すぐ戻るから。
โอ้ กว่ามันจะเซฟมาเซฟไปตรงนี้ ต้องเลื่อนมาเล่นไอ้ตรงนี้ใหม่ <laughs> โคตรยาว
ハクト。
ภาพถ่ายที่สุดยอดมาก วัยรุ่น มันนึกไปไหนเนี่ย
あなたは私たちが知ってるハクトなの？
คุณคือที่เรารู้จักเหรอ ไม่ได้คุยกับตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
焦らないでくれ。
ใจเย็น บอกแล้วไงว่าคนที่เห็น
全員の分を用意してるからな。
จะได้รับส่วนแบ่ง
この写真はいずれ
รูปถ่ายนี้จัดอยู่ในอัลบั้มส่วนตัวของฉัน
俺のアルバムに収録される予定だから、
พอถึงตอนนั้น
その時もよろしく。
ก็ช่วยสนับสนุนด้วยนะ
おや、
โย่
主人公の出番かな。
ตัวเอกตัวเอกมาแล้ว
ハクト、オウカって知ってる？
คุณเคยได้ยินชื่อเอ๋อไหม
地名
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นชื่อสถานที่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน คงไม่ใช่ชื่อเมืองที่สอง
作られる
กำลังจะสร้างหรอกนะ
落成の二つ目の街の。
ไล่ผู้คนที่อยู่รอบๆอย่างรวดเร็ว และหยิบกระดาษกับปากกาออกมาจากกระเป๋า นี่มันข่าวใหญ่เลยนะ ทำไมถึงมาบอกฉันในที่แบบนี้ ช่างเถอะช่างเถอะ
まあいい。
จะสร้างเมื่อไหร่ จะสร้างที่ไหน
どこに作られる
ช่วยบอกหน่อยสิ ขอร้องล่ะ
そういうつもりじゃ。
ฉัน
待て。
เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งพูด เฮ้ พวก
おい、
มานี่หน่อย
そこの兄ちゃん。ちょっとそう軽々しく呼ぶとは。
เรียกฉันซะสนิทสนมแบบนั้น
さては自慢するつもりか。
เพราะคิดจะอวดสินะ
あいにくだが、
ขอบอก
今日の私はついてるんだ。
ให้รู้ไว้ ว่าอันวันนี้ฉันก็ดวงดีเหมือนกัน เอ๊ะ คุณก็อยู่ด้วยเหรอ
あなたもいたんですね。
ฉันกำลังตามหาคุณ
あなたと神様をずっと探してたんです。
กับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่อยู่พอดี
実はあれからミラクルトレーサーがろくだいも売れたんですよ。
คุณต้องไม่เชื่อแน่ หลังจากที่พวกคุณไป
本当に感謝してます。
ฉันขายเครื่องค้นหามหัศจรรย์ได้ตั้งหกเครื่องในชั่วพริบตา เอ๊ย ในชั่วโมงเดียว ขอบคุณมากจริงๆว้าวเหมือนเป็นดาว
それは縁起がいいね。拝まない。
นำโชว์เลย แบบนี้ยิ่งน่าชื่นชมเข้าไปใหญ่
二人とも彼女から離れて。
พวกคุณสองคนอย่ามา
特にハクト、
ขวางทางเธอ
さっきはあなたに票を入れましたが、
โดยเฉพาะคุณ อย่าเพิ่งโหวตให้คุณ
これ以上悪いことをするなら
ถ้าคุณยังเหิมเกริม
撤回してレイラに入れますよ。
ฉันจะยกเลิกการโหวต แล้วให้โหวตให้เอ๋อแทน
シュちゃん。
ฮีที่แท้
<laughs> また会ったね。
ก็เป็นพี่สาวที่สวยขนาดนี้นี่เอง
ゆめちゃん、こんなに綺麗なお姉さんだ。お父さんやお母さんと一緒に遊ぶのは楽しい？楽しいよ。
เล่นกับ พ่อแม่สนุกไหม สนุกมากเลย
二人は今、
พวกเขากำลังต่อแถวซื้อตุ๊กตา
限定ぬいぐるみのために並んでくれてるの。
รุ่นลิมิเต็ดให้ฉัน
お姉さんも欲しい？
คุณอยากได้ไหม
もう一個買うようにお父さんたちにお願いするね。
ฉันจะบอกให้พวกเขาซื้อเพิ่มอีกตัว
私は大丈夫。
ไม่เป็นไร
<laughs>
この子は迷子なんです。
เด็กคนนี้หลงทาง
その家族に連絡できないか
พวกเรากำลังพยายามติดต่อครอบครัวของเขา
試してみてました。
เอ้ย ของเธอ
ずっと話してくれないので
เธอไม่ยอมพูดอะไรเลย พวกเราไม่รู้ชื่อของเธอ
名前はわかりません。
จึงเรียกเธอว่าเอออ่านไม่ออก
今のところは
ไปก่อน
ヒロちゃん。大丈夫ですか？
เธอไม่เป็นไรใช่ไหม
色が悪いですよ。
สีหน้าไม่ค่อยดีเลย เป็นใครอะ
どうですか？この物件にご興味はございますか？
สนใจบ้านสักหลังไหม
俺が取り乱したせいで驚かせたのかな。
ฉันทำให้เธอตกใจเหรอ ขอโทษนะ
ごめんごめん。いや、
ว่าไง
若者。
คนหนุ่มสาว
いい鼻をしてるね。
จมูกไวไม่เบาเลยนี่ คงได้กลิ่น
俺からスクープの匂いでも嗅ぎつけたのかな。
สกูป สกู๊ปข่าวพิเศษจากฉันสินะ ไอ้พวกนี้เป็นใครอะ ความทรงจำกลับมา เรื่องว่ามันอยู่ในเนื้อเรื่องก่อนหรือเปล่าวะ
どうして未来の文化人はフォードに、
ทำไมชาวเอ๋อใน อนาคตถึงมาปรากฏตัวที่
それとも
หรือว่าชาวเอ๋อไปที่กันแน่
福岡にいるのはフォード人なの？
แล้วทำไมตอนที่อยู่ที่แล
どうして
และอาจารย์ถึงไม่เคยพูดถึงการเมือง
教官もハクトもニューロン先生も
ในการมีอยู่
一度もフォードのことを話す、それに
แล้วก็
シュガーのことも。
ไม่ ฉันไม่
彼女が
ฉันจะไม่ยอมให้เธอต้อง
家族とはぐれたヒロちゃんにならないようにしなきゃ。
แยกจากครอบครัว แล้วกลายเป็นอะไรนั่นแน่
夢追い人。
ตัวตึงมาแล้ว เอ้ย เหือแล้วเนี่ย
わかってるとは思うけど、
ก่อนหน้านี้เธอคงได้ยินมาแล้ว
うちはそんなに置き場所がないの。
ว่าตอนนี้บ้านของเราไม่มีที่เก็บของมันมากนัก
だから
ดังนั้นจึงไม่ได้
手土産を用意しなくても
เอาของฝากมา ก็ไม่เป็นไร
大丈夫だよ。
もし未来を知るあなた様が
หากคุณซึ่ง
旅立つ前の少女に会えたとしたら
ล่วงรู้อนาคต มีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงหน้าหญิงสาวที่ยังไม่ได้เริ่มต้นการเดินทาง
どうしますか？
คุณจะทำยังไง
そんなまだ起きていない未来のために、
หากปฏิเสธปัจจุบัน เพื่ออนาคตที่ยังไม่
今と今を生きる私たちを否定したら、
มาถึง พวกเราซึ่งมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน
未来へと向かう足も
จะต้องก้าวไปสู่อนาคตด้วยหัวใจที่หนักอึ้งเพียงใด
重くなるだけでしょ。そうだね。
โอเค โอเคโฮโบ
ごめんね、シュガー。
ขอโทษด้วยนะ
彼女を連れて帰るようにってセナディアに言われたの。
พระเจ้าขอให้ฉันพาหล่อนกลับไปก่อน เป็นเพื่อนคนสำคัญ
ユメちゃんは私の一番大切な友達だよ。うん。
ที่สุดของฉัน อืมฉันจะดูแล
ちゃんと面倒を見るから。
หล่อนเอง
ハクト、
ฉันชอบรูปถ่ายของคุณมาก
あなたの写真、
ครั้งหน้าที่ฉันเจอกัน
すごく素敵だったよ。
ช่วยสอนฉันถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
今度会ったら、
ฉันก็อยากเก็บภาพ
私に撮影のコツを教えてくれない？
ช่วงเวลาดีๆเหมือนกับคุณ
ああ、
จู่ๆฉันก็นึกขึ้นได้ว่าอัลบั้มรูปอาจไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่
アルバムじゃなくて撮影ガイドを作ってみようかな。
เขียนหนังสือสอนถ่ายภาพน่าจะดีกว่า ฮ่า <coughs>
キョ君、
ฉันจะเล่าให้พระเจ้าฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
さっきの話はセナディアに伝えるね。
ที่นี่ แล้วก็ ตอนที่โหวตฉันได้ดูคำ
それと、投票の時にざっくりとミラクルトレーサーの説明を読んだけど、
อธิบาย ของเครื่องค้นหามหัศจรรย์คร่าวๆ แล้ว คุณว่ามันเหมาะกับคนที่ชอบทำของหายรึเปล่า
忘れん坊の人にぴったりじゃない？
それってつまり。
หรือว่าเธอคิดจะ
わ、
ฉันหมายถึง
忘れん坊っていうのは私のこと、
ตัวฉันเอง ไม่เกี่ยวกับเอ่อพระเจ้า
セナディアとは全然関係ない。
ขอโทษที คุณเอาใบปลิวมาด้วยรึเปล่า
ごめんなさい。
แน่นอน
もちろんあります。
แต่ฉันแนะนำให้เธอคุยกับพระเจ้าก่อนที่จะซื้อนะ
ただ、買う前に神様と相談した方がいいです。
ううん。
ไม่ เรื่องนี้ห้ามคุยกับหล่อนเด็ดขาด
これだけは絶対に話せない。
อาจเพราะกลัวว่าคุณจะเป็นลม หรือต้องการมอบพลังให้คุณ ขณะที่คุณยืนอึ้งกับความจริงที่น่าตกใจ เอ่อ เขากุมมือของคุณไว้แน่น มือเล็ก ๆ คู่นั้นกุมมือของคุณได้ไม่มิด ในสายตาคนอื่น มันดูเหมือนคุณกำลังจูงมือเธอ
それなのに、
แต่ทำไมถึงได้รู้สึกอบอุ่น
どうしてこんなに心強くて。
และปลอดภัยขนาดนี้ เหนื่อยเนาะ รู้สึกเหนื่อยแล้ว เกมนี้ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะมึง เนื้อเรื่องบานนะบอกเลย เล่นนานอ่ะ
じゃーん、
แต่แท้ที่นี่แหละ
ここが私たちの家だよ。
ไม่ต้องเกรงใจ ทำเหมือนอยู่บ้านตัวเองเลยได้เลย
遠慮せずにくつろいで。
ขบวนการพาวเวอร์เรนเจอร์
帰ったのか？
พวกเธอกลับมาแล้วเหรอ
先にご飯にする？
วันนี้จะกินข้าวหรืออาบน้ำก่อน
お風呂にする？
หรือว่า
それとも。
セナディアの真似はやめてっていうか似てないし、
ห้ามเลียนแบบ เรเลียนะ และเธอก็เลียนแบบไม่เหมือนด้วยเรเลียมังกรตัวนี้
芋のくせに調子に乗りすぎだよ。セナディア、
กินฟรีแล้วยังอวดดีอีก
このダメなメリューを説得して
บอกให้หล่อนรีบ
リトストと一緒に働かせることはできないの。
ๆ ไปทำงาน ได้ไหม งานของเอ่อ
リトストの仕事は
เหนื่อยมาก แถมมีแต่กลิ่นเลือดกับเหล็ก
疲れる。それに血と鉄の匂いは苦手。
ฉันไม่ชอบ ดังนั้นคงต้องปฏิเสธข้อเสนอของเธอ
その提案は断らせてもらう。
いい年なのに
อายุเท่านี้แล้วคิดจะเอาแต่นั่งกินนอนกินเหรอรึไง
無責任にも程があるでしょ。
อ่าฮ่า เอาล่ะ
インドア派のナナに無理させちゃダメだよ。
ไม่ชอบออกไปข้างนอกก็อย่าไปบังคับเลย
ナナ、
เธอเองก็อย่าเอาแต่ใจลอย
お客さんが来てるんだからぼーっとしてないで手伝って。ナナか。
เรามีแขกมานะ นี่นี่เอง
あいつもずっと寝てるけど
มิน่าผู้ติดตามของฉันที่มีชื่อเดียวกันถึงขี้เซาเป็นพิเศษ
納得がいくね。
ที่นี่ฉันเข้าใจแล้ว ทีนี้ฉันเข้าใจแล้ว
さっきから
ฉันได้ยินชื่อที่คุ้นเคยมามากมายตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
聞き覚えのある名前ばかりだ。心の準備をしてきたつもりだけど、
ฉันคาดการณ์ไว้แล้วก็จริงแต่มันไม่ตรงกับภาพจำในหัว
イメージが違いすぎて複雑な気分になるね。
เป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาดจริง
細かいところに関しては
ๆ ไม่ใช่เมื่อกี้ ไม่ใช่ความคุ้นเคย
レリアの意見と違うけど、
และไม่ใช่ความรู้สึกที่แปลกประหลาด
微妙っていうのは私も同感。
ハラ、
ทุกคน
みんなが見てるし、
กำลังมองเธออยู่นะ
ちゃんと服を着てくれない？
ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อนได้ไหม
ちゃんと着ているわ。
ฉันก็แต่งตัวเรียบร้อยอยู่แล้ว
まさかレイラ、すねている。
เธอคิดจะทำตัวงอแงเหรอ
スターキャンディーでも食べるか？
อยากกินลูกกวาดดาวไหม
い、
ยินดีต้อนรับ
いらっしゃいませ。
เชิญกินลูกกวาด
キャンディーをどうぞ。
ฉันจะแบ่งให้
みんな、
ขอบใจนะ
ありがとう。これはセナディアの分。
โคลาลี เอ้ยพระเจ้าอันนี้ให้เธอ
大好きな味でしょ？
เป็นรสชาติที่เธอชอบที่สุด
色も似合ってる。
และสีก็เหมาะกับเธอที่สุดด้วย
おお、
ขอบใจนะ ว้าว
私の大好きなスターキャンディー。
ลูกกวาดดาวที่ฉันชอบที่สุด
ありがとう、レイラ。
เธอน่ารักจัง แถมยังพูดเพราะๆ
お客さんとちゃんと挨拶できて偉いね。
กับแขกด้วย นี่คือ
どれどれ、
อันที่เธอชอบที่สุด
レイラの大好きな味は
อ้าปากสิ
これ。
อาม
はい、あー。はい、夢追い人も。
ก็ลองชิมดูสิ
あー、ごめん。
ขอโทษที ฉันว่าเธอกินเองน่าจะดีกว่าสินะ
やっぱり自分で食べる？ありがとう。
<laughs> อืม ฉันหยิบเอง ขอบใจนะ
自分で食べるよ。
อ๋อ เดี๋ยวนะ ลืม <laughs> เริ่มไม่ใช่แล้วตอนนี้ กลิ่นหอมหวานของผลไม้พุ่งกระจายไปทั่วปาก ลูกกวาดที่มีรูปร่าง เอ้ยรูปทรงไม่สม่ำเสมอ ทั้งรสเปรี้ยวที่หลากหลายไว้บนลิ้น องุ่น หรือว่าเลมอน มันยากที่จะบอกได้ในทันที อร่อยเพื่อน ทั้งคู่ยิ้มขึ้นมาพร้อมกัน ลูกกวาดที่อยู่ในปากทำให้แก้มข้างเดียวกันของพวกเธอนูนออกมา แวบแรกที่เห็น แม้แต่สีหน้าก็ยังเหมือนกัน
うん、
อืม อร่อยจัง
おいしい。セナディアがくれたんだから
ของที่พระเจ้าให้ต้อง
当然だよ。
อร่อยอยู่แล้ว
ああ、
ว้าว พอใบหน้าแห่งความสุข
幸せそうな顔が二人分並んでて、
ของพวกเธอสองคนอยู่ด้วยกันแล้ว
可愛すぎて心臓が溶けちゃう。
น่ารักจนแทบจะละลายเลย เอ่อ นี่มาดูสิ
ナナ、早く見て。
つまり、
เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละ
そういうこと。
เมื่อเหมือนที่เธอเดาไว้
あなたの推測通り、
ในตัวฉันมี
私は確かに竜と契約してるよ。
สัญญาณแห่งมังกรอยู่จริงๆ อืม ฉันรู้สึกได้ว่าพันธสัญญานี้มีต้นกำเนิดเดียวกับฉัน
私と同じ根源を持つ契約だ。
น่าเสียดายที่ฉันไม่เคยเจอเธอมาก่อน จะว่าไป
そもそも、
ทำไมเธอถึงไม่แปลงร่างล่ะ
どうして人間の姿のままなの？
コラリーが言った話を本当に信じてるの？
เธอ เชื่อเรื่องที่กุลลีเล่าจริง ๆเหรอ
その
ที่ว่าบนดาวเคราะห์
荒れ果てた黄金の星でもうよんひゃくねんめだ。
ร้างดวงนึงที่เป็นทองคำ
解放しないと全宇宙の有機生命体を滅ぼす。
ทั้งดวง มีคนนึงตะโกนว่านี่มันสี่ร้อยปีแล้ว ถ้าไม่ปล่อยฉันออกไป ฉันจะทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในจักรวาล
と叫んで小人が入った瓶を拾ったのか。
ซึ่ง ที่จริงแล้วนั่นเป็นมนุษย์ตัวจิ๋วในขวดแก้วแวววาวใบหนึ่ง
しかもキラキラした瑠璃でできていた。
และพวกเธอได้รับการยอมรับจากมังกรดารา
そして君たちはその野望を阻止するために
เพื่อยับยั้งความทะเยอทะยานนั้น
星の竜に認められた。
มันสมเหตุสมผล
合理的で
ฉันไม่มีเหตุผลที่จะไม่เชื่อ
信じられない要素はないと。
キラキラのあたりは別にどうでもよくない？
ดูเหมือนหล่อนจะจับใจความได้แค่ความแวววาวนะ งั้นก็ดี
まあ、
ส่วนเหตุผล
納得できたならいいんだけど。
ที่หล่อนไม่แปลงร่าง หึ
それを深掘りしすぎると
ถ้าจะคุยกับ ถ้าจะคุยกันเรื่องนี้อาจ
哲学的な問題にぶつかる羽目になる。
ลากยาวไปถึงเรื่องปรัชญา
ここは
คิดจะคิดซะว่าฉันเป็นจอมมารที่มีมารยาทและถ่อมตัว
控えめで礼儀正しい大魔王様が美しいホールで竜同士の戦いが起こらないように気遣ったっていうのはどう？
ที่ไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งระหว่าง สอง ขั้วอำนาจในดินแดนที่งดงามอย่างลาก็แล้วกัน เหตุผลนี่เป็นไง ฮ่าฮ่า ก็จริงนะ
確かに
เผ่าพันธุ์มังกรเป็นเผ่าพันธุ์ที่ต่อสู้เพื่อโชคชะตา
竜は争う運命から逃れられない種族だ。
ถ้าเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นมา
いざ戦いとなれば
พระเจ้าคงปวดหัวน่าดู
セナディアは困るだろう。
เอาล่ะ แขกจากแดนไกล เธอเป็นมังกรที่ฉลาดจริง
話は分かった。と。
よし、
ๆ ดีมากตอนนี้เราเป็นมังกรที่เข้าใจกันและกันแล้ว
これで心が通じ合ったね。
ああ。
เออ
あんたは誰とでも心を通じ合わせることができるの？
เธอทำความเข้าใจด้วยวิธีแปลกๆ กับใครก็ได้เหรอ เดี๋ยวก่อน
どうやって波長を合わせたわけ？
นี่มันกระแสจิตแบบไหนกันแน่ ทำไมกัน ดูเหมือน
ナナにも新しい友達ができたみたいだね。
จะได้เพื่อนใหม่แล้วนะ
よーし、
ดีจังเลย
みんなにおいしいケーキを用意しちゃう。
จริงสิ ฉันจะไปเตรียมเค้กอร่อยๆให้ทุกคน
今夜のパーティーで一緒に食べて、そしてお祭りみたいに深夜まで遊ぼう。
คืนนี้เรามาปาร์ตี้กันจนดึก จนถึงดึกๆ เลยเป็นไง
え、
อือ
そんなに遅くまで？
เอ๊ะถึงดึกๆ เลยเหรอ ถ้าพระเจ้าต้องการแบบนั้น
でも、セナディ、
เรื่องแบบนี้ต้องฉลองให้เต็มที่
せっかくだし、思いっきりお祝いしなきゃ。
จริงสิ ไปซื้อเค้กอร่อยๆ
そうだ、
กับน้ำอัดลมกัน
おいしいケーキとドリンクを買いに行こう。
เอาแบบที่ซ่าสุดๆเลยนะ
シュワシュワなやつとか。
แล้วคืนนี้ก็เล่นเกม
今夜はおしゃべりしながらゲームをして、
ไปคุยไปจนเช้าเลยเป็นไง
朝まで楽しもう。
ฉันยอม
しょうがないな、セナは。あ、
ฉันยอมเธอเลย ขอโทษที่เผลอพูดแทรก
ごめん。つい口をは、ううん、気にしないで。
ฮ่า ๆไม่เป็นไรหรอก ก่อนหน้านี้เราคุยกันมาตั้ง
もういっぱい話したでしょ。
เยอะแล้วไม่ใช่เหรอ
昔からの知り合いみたいに接してくれるって
เหมือนรู้จักกันมานานแล้ว เรื่องนี้เราน่าจะรู้รู้กันดีนี่นา
約束したじゃない。どうして今さら照れてるの？
ทำไมจู่ๆถึงเขินขึ้นมาล่ะ ใช่ ราวกับว่ารู้จักกันมานาน ใบหน้าและเสียงที่เหมือนกับหญิงสาวผมแดงในความทรงจำ สามารถดึงความรู้สึกในใจคุณกลับไปสู่อดีตอันไกลโพ้นได้อย่างง่ายดายเสมอ เธอพูดถูก ฉัน
そうだね。
ก็รู้สึกเหมือนรู้จักเธอ
私も昔からセナを知ってる気がする。
มานานแล้วเหมือนกัน รอยยิ้มที่มีให้กันอาจมีความหมายที่แตกต่างกัน แต่ความอึดอัดเล็กๆน้อยๆที่เกิดจากเหตุไม่คาดฝันก่อนหน้านี้ ได้จางหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในระหว่างที่โต้กลับกันและกัน
おほん、
เอ่อ พวกเราเริ่มจะออกนอกเรื่องแล้วรึเปล่า
ちょっと話がそれてない？ごめんごめん。
ในเมื่อไม่มีใครคัดค้านเรื่องเมื่อกี้
それじゃあ反対する人はいないみたいだし、
งั้นก็ตกลงตามนี้
決まりだね。
ระหว่างที่ฉันเตรียมขนมอร่อยๆเธอช่วยดูแลแขกหน่อยได้ไหม
レイラ、私が美味しいお菓子を用意している間、お客さん、うん、
ฉันอยากช่วยพระเจ้านี่นา
セナディアの役に立ちたい。
แถมเอ่อก็
それに、
มังกรก็อยู่ด้วย
ナハラ。
พระเจ้าคืนนี้เราจะได้กินเยลลี่มีทอง มีทองสวยๆอันนั้นไหม
もちろんだよ、ナナ。
ได้สิ แต่ถ้าเธอใส่ใจ
でも見た目より
เรื่องรสชาติ
味と栄養バランスを気にかけてくれたら、
และคุณค่าทางโภชนาการ
もっと嬉しいかな。
มากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกของอาหาร ฉันจะดีใจมากกว่านี้นะ ถ้าเป็นเอ่อก็คงพูดแบบนั้นเหมือนกัน นั่นแหละเหตุผลที่เขาไม่ได้รับเชิญมางานปาร์ตี้
ナハラ、セナディアにこれ以上迷惑をかけないで。
อย่าให้มันมากไป ห้ามสร้างปัญหาให้ เอ่อ พระเจ้านะ
レイラ、
ไปซะแล้ว
行っちゃった。
ทีแรกกะจะให้หล่อนพาเธอเดินดูรอบๆซะหน่อย
あなたの案内役を頼みたかったのに。
ไม่เป็นไรหรอก
大丈夫だよ。
พูดแบบนั้นอาจเสียมารยาทไปหน่อย
それに、ちょっと失礼かもしれないけど、
ที่แต่ ที่นี่ดูคล้ายกับบ้านฉันเลย
ここはうちの。
พอได้ยินเธอพูดแบบนี้
そう言われると気になるね。
ฉันรู้สึกอยากรู้
いつか
อยากเห็นขึ้นมาซะแล้ว
あなたの家を訪ねてもいい？
ถ้ามีโอกาสฉันไปเยี่ยมบ้านเธอได้ไหม
もちろんだよ。
ได้อยู่แล้ว
やった
ยอดเลย
ー。いつでも歓迎するよ、セナ。
เธอมาได้ทุกเมื่อเลย กระซิบกระซากอะไรวะเนี่ย หุ่นทำความสะอาด อพาร์ตเมนต์ของคุณในเออก็มีเครื่องใช้ในบ้านที่คล้ายกัน เป็นรุ่นที่สั่งทำสำหรับทุกห้อง แต่บ้านของพระเจ้าสะอาดหมดจด จนดูเหมือนไม่จำเป็นต้องเปิดใช้งานหุ่นยนต์ดูดฝุ่น กดปุ่มใช้งาน
本当に埃が落ちてたんだ。
บนพื้นที่มีฝุ่นจริงๆด้วย เราออกไปได้ไหมเนี่ย แม้ว่าคุณจะเตรียมข้ออ้างไว้แล้ว แต่หุ่นยนต์ทำความสะอาดกลับไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆ มันกำลังพิสูจน์ให้คุณเห็น เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ขึ้นข้างบนได้ว่ะเพื่อน แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เหี้ยแม่งบ้านอย่างดีอ่ะ หรูแหละ เอ้ย กูว่าเริ่มไม่ใช่ มันเริ่มเยอะละ เดี๋ยวเราเอาไปที่นี่ก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> มันเริ่มเยอะแล้วว่ะ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ